ในการดำเนินพิธีการนั้นจะมีอยู่สองพิธีด้วยกันนะครับได้แก่หนึ่งทางด้านของตัวท่านเองนะครับที่ได้ กรุณา ในการให้การสนับสนุนนะครับการจัดงานในครั้งนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการที่เคารพอย่างสูง กระผมนายพิชัยแซ่ซิมนายกสมาคมการประมงสมุทรปราการ พร้อมด้วยที่ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในวันนี้เมื่อมีจำนวนเรือประมงเพิ่มขึ้นมากสถานที่ไม่เพียงพอต่อการขนถ่ายสัตว์น้ำ ในปีพศสองพันเพื่อก่อสร้างอาคารสำนักงานของสมาคม และเปิดใช้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดจนถึงปัจจุบันมงได้มีมติร่วมกันให้ก่อสร้างพระรูปพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เพื่อเคารพดำเนินการมา หกสิบห้า ปี มีสมาชิกจำนวน สามร้อยสามสิบเก้า รายประกอบด้วย เนื่องด้วยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมาคมการประมงสมุทรปราการจึงได้ถือวาระโอกาสนี้ผมขอเชิญท่านชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้กรุณาให้เกียรติเป็นประ
คต ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ความร่มเย็นเป็นสุข แก่พสกนิกรชาวไทย อีกทั้งทรงบันดาลให้เกิดการพัฒนาประเทศในทุกด้านตลอดมาสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่ก็ยังทรงสถิตอยู่ในใจของปวงประชาชาวไทย ด้วยความวิปโยคอาลัยอย่างไม่มีวันลืมเลือน ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตปฏิญาณ
และในลำดับนี้เราจะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ตามนะพี่เนาะ กรรมการครับกรรมการหมดไหมถ้าไม่หมดกรรมการนะครับ เชิญนะครับเชิญที่ชาญวิทย์นะครับสุขรังสรรค์ครับท่านครับเชิญเลยนะครับ เป็นปีที่สามสิบนะครับ ครับ ขณะนี้ท่านชาติชายอุทัยพันธ์ท่านผู้นะครับโดยสมาคมการประมงสมุทรปราการเป็นเพียงผู้ที่จะดำเนินการในส่วนของการที่จะรวบรวมศรัทธาของพี่น้องประชาชน เรานะครับวางเรียบร้อยกลับเข้าสู่ที่นั่งรับรองครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกอย่างนั้นดำเนินไปเรียบร้อยรองนะครับเมื่อกราบบูชาพระรัตนตรัยแล้วจะกลับเข้าสู่ที่นั่งรับรองเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีสงฆ์ต่อไปครับกราบขอบพระคุณท่านชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการครับไตรพร้อมกันครับ อิมินาสัพเรนะ นี้เท่ากับท่านรับประทานก่อนพระสงฆ์และรับประทานก่อนเทศเนาะซึ่งจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับการหมดปราการกำลังถวาย ภัตตาหารแด่พระสงฆ์นะครับพระสงฆ์จะฉันก่อน